สวัสดีค่ะเด็กๆ อาทิตย์นี้พบกับครูเมย์นะคะ เราจะยังอยู่กันในถิ่นทุรกันดาร เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องราวของประชาชนหรือชนชาติอิสราเอล ที่เขาได้อพยพออกจากประเทศอียิปต์ เด็กๆ คะ ครูเมย์อยากท้าความไปนิดหนึ่งนะคะว่า พระเจ้าได้ช่วยเหลือประชากรของพระองค์อย่างไรบ้าง เมื่อพวกเขาพบกับความทุกข์ยากต่างๆ ที่พวกเขาเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน เริ่มตั้งแต่เรื่องทะเลแดงได้แหวกออกเพื่อให้คนอิสราเอลได้เดินข้ามเหมือนเดินบนแผ่นดินแห้ง ในระหว่างทางที่เดินพวกเขาทั้งหิวน้ำและอาหารที่เตรียมไปก็หมด ประชาชนอิสราเอลก็กระหายน้ำมาก แต่ก็ไม่มีน้ำให้พวกเขาดื่มเลย ประชาชนทั้งหลายก็บ่น และเมื่อเขาพบบ่อน้ำ ก็ปรากฏว่าน้ำในบ่อนั้นก็ขมเอามากๆ ประชาชนทุกคนก็บ่นต่อพระเจ้า และยังต่อว่าโมเสสด้วย แต่พระเจ้าก็ยังสงสารพวกเขา โดยให้โมเสสโยนต้นไม้ต้นหนึ่งลงไปในน้ำ ทำให้น้ำขมกลับกลายเป็นน้ำจืดที่ดื่มได้ เด็กๆ คะ และเมื่อพวกเขาหิว พระเจ้าก็ได้ทรงประทานอาหารที่ตกลงมาจากบนท้องฟ้าให้พวกเขาทานกัน มีชื่อว่าอะไรคะ เด็กๆจำได้ไหม ก็มานานั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ นอกจากมานาแล้ว เด็กๆยังจำได้ไหมว่าสัปดาห์ที่แล้ว ครูจิตได้บอกอะไรอีก นอกจากมานาก็ยังมีนกคุ่มด้วยนะคะที่ตกลงมา เพื่อให้ประชาชนอิสราเอลได้กินกัน เห็นไหมคะเด็กๆ ว่าพระเจ้าทรงสงสารและจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นสำหรับพวกเขามากมายขนาดไหน เด็กๆ คะ ก็ยังไม่จบ ประชาชนอิสราเอลก็ยังบ่นต่อพระเจ้า ต่อว่าโมเสสอีก เขาได้ต่อว่าและเปรียบเทียบโมเสสด้วยนะคะว่า นี่ถ้าพวกเรายังอยู่อียิปต์ พวกเราก็ได้กินเนื้อกินอาหารอิ่มหนำกว่านี้แน่นอน โมเสส ท่านจะพาพวกเรามาหิวตายในถิ่นทุรกันดารเท่านั้นหรือ แต่พระเจ้าก็สงสารพวกเขาค่ะ เด็กๆ คะ นับว่าการเดินทางของชนชาติอิสราเอล เป็นการเดินทางที่ท้าทาย และน่าตื่นเต้นมากนะคะ ก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้เห็นการอัศจรรย์ต่างๆ เด็กๆ คะ กว่าที่คนอิสราเอลจะได้เดินทางไปถึงดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ ต้องผ่านอุปสรรคมากมายนะคะ แต่ในระหว่างทางนั้นเขาก็เห็นพระพรมากมายเช่นเดียวกันค่ะ กับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ครูเมย์อยากให้ความสนใจของเรามาจดจ่อและอยู่ที่การดูแลและวิธีการจัดเตรียมของพระเจ้านะคะ ว่าพระองค์ทรงเอาใจใส่ประชากรของพระองค์อย่างไรบ้าง พระเจ้าทรงเตรียมหนทางช่วยเหลือประชากรของพระองค์ และในวันนี้นะคะ ก็จะมาถึงอีกตอนหนึ่งที่น่าสนใจ ก็คือ เมื่อประชาชนอิสราเอลเดินทางจากถิ่นทุรกันดารศีลไปเป็นระยะระยะตามพระบัญชาของพระเจ้า และมาตั้งค่ายอยู่ที่เรฟิดิม ที่นั่นไม่มีน้ำดื่มให้ประชาชนดื่มอีกแล้วค่ะ ดังนี้แหละประชาชนจึงบ่นและต่อว่าโมเสสว่า ทำไมท่านจึงพาพวกข้าทั้งบุตรและฝูงสัตว์ของข้าออกมาจากประเทศอียิปต์ให้มาอดน้ำตายที่นี่ โมเสสจึงร้องทูลพระเจ้าอีกว่า ข้าพระองค์จะทำอย่างไรกับประชาชนชนชาตินี้ดี เขาเกือบจะเอาหินขว้างข้าพระองค์ให้ตายอยู่แล้ว พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่า จงเดินล่วงหน้าประชาชนไป และนำพวกผู้ใหญ่บางคนของอิสราเอลไปด้วย ให้ถือไม้เท้าที่เจ้าใช้ตีน้ำในแม่น้ำไนล์นั้นไปด้วย เราจะยืนต่อหน้าเจ้าที่นั่น บนศิลาภูเขาโฮเร็บ จงตีศิลานั้น แล้วน้ำจะไหลออกให้แก่ประชาชนอิสราเอล โมเสสก็กระทำตามค่ะ โมเสสได้ทำตามพระบัญชาของพระเจ้า และต่อหน้าพวกผู้ใหญ่ของประชาชนอิสราเอล และน้ำก็พุ่งออกมาจากหิน ให้คนอิสราเอลได้ดื่มกินใช้ รวมถึงฝูงสัตว์ของพวกเขาด้วยค่ะ โมเสสจึงเรียกตำบลนั้นว่า มัสสาและเมริบา ซึ่งแปลว่าการทดลองและการต่อสู้ ก็เพราะว่าประชาชนอิสราเอลกล่าวหาโมเสสณที่นั่น และพวกเขาก็ได้ต่อสู้หรือลองดีกับพระเจ้า แล้วพวกเขาก็พูดว่า พระเจ้าทรงสถิตอยู่ท่ามกลางพวกเราจริงหรือ โอ้โหเด็กๆคะ พวกเขาได้เห็นการอัศจรรย์มากมาย และการช่วยเหลือของพระเจ้า พระองค์ทรงช่วยเหลือเขาและดูแลพวกเขา พวกเขายังสงสัยพระเจ้าอยู่ด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือ ในความจำกัดของเรา ในความขัดสนของเรา พระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเราเสมอ ทรงรู้ว่าเราต้องการและจำเป็นสิ่งไหน พระองค์ทรงพร้อมและจัดเตรียมสิ่งที่ดีสำหรับเราแล้วค่ะ เด็กๆคะ การคุยกันดีๆ การใช้คำพูด หรือการขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เราควรจะใช้วาจาที่สุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน ก็จะทำให้เรื่องราวร้ายๆกลับกลายเป็นดีได้นะคะ ครูเมย์เองก็อยากจะบอกว่าแม้แต่เศรษฐกิจช่วงนี้ก็ยังแย่ โรคระบาดก็เยอะ สิ่งที่พ่อแม่จำเป็นจะต้องใช้ต้องจ่ายก็มี ครูเมย์อยากให้เด็กๆ คอยเป็นกำลังใจและช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในการอยู่ด้วยกัน ฝึกที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรา ผู้ปกครองของเรารู้ดีเสมอค่ะว่าเด็กๆหรือตัวเราเองต้องการสิ่งไหน ให้เด็กๆใช้วาจาคำพูดด้วยความสุภาพนะคะ ขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาให้เด็กๆในการเรียนและการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน และอย่าลืมใช้วาจาอย่างสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนต่อทุกๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้องทูลขอต่อพระเจ้าเมื่อเรามีปัญหา ครูเมย์เชื่อแน่ว่าพระเจ้าจะทรงดูแลเราช่วยเหลือเรา เราจะได้เห็นการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าอย่างแน่นอนค่ะ ขอพระเจ้าสถิตและอวยพรในเด็กทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ